สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาสอนวิธีการตรวจสอบการไม่แข็งตัวของนกเขาของท่านชายกันนะครับแบบง่ายๆทำเองได้ที่บ้านเลยนะครับ ในกรณีที่คุณไม่แน่ใจนะว่านกเขาของคุณพ่อบ้านของเราเนี่ยแข็งตัวได้เป็นปกติหรือเปล่านะครับ ง่ายมากก็แค่ทำอย่างนี้นะครับ คือไปที่ไปรษณีย์นะครับ หรือร้านขายเครื่องเขียนการซื้อสแตมป์ที่ยังไม่ได้ฉีกตามรอยปรุออกจากกัน เอาที่ต่อกันเป็นแนวยาวหนึ่งแถว ว่าให้พันพอดีกับขนาดของนกเขาของท่านชายตอนอ่อนตัวก่อนนอนให้พอดีนะครับ อย่าให้หลวมหรือคับจนเกินไปพอตื่นมาตอนเช้าแล้วก็สำรวจว่าสแตมป์นั้นนะขาดตามรอยปรุหรือไม่นะครับ ถ้าขาดแสดงว่าอวัยวะเพศยังแข็งตัวได้บ้างนะครับ ซึ่งพอจะเดาได้ว่าสาเหตุของการที่ไม่แข็งตัวเนี่ยอาจจะเกิดจากจิตใจเป็นหลัก เพราะเมื่อผู้ชายหลับนั้นอวัยวะเพศจะมีการแข็งตัวได้เองเป็นระยะระยะ ตอนกลางคืนโดยไม่รู้สึกตัวประมาณ 15 ครั้งหรือมากกว่านั้น และในตอนเช้าให้สังเกตว่าอวัยวะเพศแข็งตัวหรือไม่ ถ้าคำตอบว่าใช่ มันแข็งตัวแล้วแล้วก็สาเหตุหลักหรือทั้งหมดของปัญหาของการแข็งตัวเกิดจากจิตใจแน่นอน แล้วค่อยมาดูกันว่าเกิดจากอะไร หรือควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ไม่ต้องอาย ก็มีหลายกรณีนะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นโรคบางอย่าง หรือยารักษาโรคที่เรากิน อันนี้ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะครับ